โอ้พี่น้องกินข้าวแล้วเลย น้องๆล้างถ้วย
มันน่าถวย
ตากแดดเลย
หัวจะไปใช้วังมาล่ะ
ไปละ <laughs> มันแดดพี่น้องเอ้ย แม่แดดเที่ยงเพศเลย เที่ยงเลยเลยนี่ มันกำลังแดดออก น้องๆเพิ่นล้าง โอ้เช้านี้ข้อยก็ล้างซอยละ ล้างอยู่หม้องผู้ยกอยู่ก๊อกน้ำ หัดบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ล้างอยู่เบื้องนะพี่น้องอยู่หม้อง เฮ็ดน้ำมันแหละ
เค้กคือดีที่ว่า หนาเลย
ล้างลูกละ ฮ้อนเนาะ คะแนนแต่แดดบ่แห้งปานใด
ยัง
น้ำนี่ก็ซื้อเอาเลยนี่พี่น้อง
เอานี่นะ
ทั้งละ5,000กีบเต็มนี่5,000กีบ
ขอบคุณนะพาหมอเลยเว้ย นะครับเอาผ้าหมอออกก่อนเลยไหม เอาสวยใส่ เนี่ยพักตรงนี้ เงินเดียว
แนวพัดมีอยู่พุ่น อันเดี๋ยวอยู่ข้างสันไดแหไปเอามาอีก พัดช่วยกันมันจังเหนียวไว้
เดี๋ยวแบนมีช่องเอามาเลย
แต่น้ำละลาย
ว้าย
มีสองอัน
ว้าว ผู้ประกันผู้ลืมชุดยังไงวะเอามาเทมาพัดมา
โอ้โทษโทษโทษ
พัดคือ บ่มี เนี่ยออกมาเลยพัดกับบุโดด
คำ ซื้อจากไหน
มาขอยเอามาหลัง
เออพัดแต่ก็ปรุงไว้ปรุงไว้
ไอ้ละนั่ง ฟ้าใช่นี่ คอยกินอะไร มาที่ไหนได้ขึ้นหน่อยเลย นี่ในห้องนก ใช่แล้วพัด
<laughs>
นั่ง
สาวเด็กพยายามเลยพี่น้องเอ้ย ตักน้ำให้เขาเจ้า ให้มันสะอาด
เห็น
มีแต่ลูกแต่หลานนี่แหละ ลูกหลานแล้วก็ป้าลุงน้าบ่าวน้าสาวเรา ช่วยกัน
เอาไปแน่ชู
ได้น้ำนี่ล่ะ เออเอาน้ำถอกใส่นะ ใส่ถ้วยตัวนั้นน้ำเออ ให้มันสะอาดเวลาล้างน้ำแพบมันจัง บ่เปื้อน แต่ผู้สาวส่ำน้อยพี่น้องเอ้ยล้างถ้วย
เอ๊ะ นักไป
ฮ้อนเป็นฮ้อน
ว่ามันสิได้
<laughs>
เอามาอันนี้ ตีผ่าเอาถูกตรงไหนโอ้ใส่น้ำทำ ถั่ว ถ้วยแต่
แน่
ตำกัน
เช็ด
สวยไปดี ถือนี่
บาดนี้
ตำกัน
เฮ็ดถ้วยข้าวแตก
ได้ สวยไป ไอ้กูยืนไปมึงยืนมา ยืนไปเดี๋ยวกูจะยืนมา
ซื้อข้าวปุ้นแห้งมาเฮ็ดข้าวปุ้นกินนะ กินกับผัก
เอาอันนี้ข้างใน
นี่สไนล่ะ ใส่ละสไน เออ ใส่สิละลายโดดสไน
ควายคือแร่เด้
<laughs> อดเอาอดเอา แป๊บเดียว
มันใส่กันเลยมันแอะ ตำก็อีพูดเป็นอย่าง ตัว
เคาะเคาะ
มึงถามแม่เนี่ยค่ะพ่อเลย มึงนั่งข้างเลย โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาเอ้ยกลางแดดเลย
ครับ ถ้าวิ่งไปโอ้ยยกเดียวผมไป
หมดเนาะ
แล้วเอาอีดาวนั่นสิ
มาพากันตอกแดด โอ้ย
แล้วมันเขาได้เปิดตาไปแต่ โอ้ย น้ำก็ได้ชูนอยู่ด้วย มันบอกให้มันเป็นสีชมพูก่อนมันจะเศร้า
เป็นสีชมพู
มันเป็นสีชมพูจ้ะ
มันบอกว่า
มาบังกับตา
มัน
หลังเดียว
มันบอกว่าป้าเฮ มันเป็นชีวิตความหา จัง
มันหนักทางที่เขาบ่ได้
มันบอกว่าป้าให้มันเป็นชีวิตความหักก่อนถึงเศร้า เข้าใจ
พาไปน้องเบิ่งบรรยากาศ ล้างถ้วย
มาให้
เอาพักคน
สาวส่ำน้อยล้างถ้วย
น้ำขอแนะนำ
น้ำเอา
พ่อ
พอแหละ
ทอดตกแดก พัดทันบดเลย
พัดมันเบิดซุอันเด้อ โอ้แดดเริ่มแข้งแล้ว
แล้วเอากระตัวได้ มีตั้งน้ำใส่มี
เอา
ตีหัวไปเลยจะคนอีก
บอกกวน
อะไรมีสันไนผมว่าไปละบอกไปตั้งน้ำใส่ผมว่าไปละ
<laughs>
บัวแห้งแล้วเอามาเอามา ตั้งน้ำมา
โอ้สาวก็ได้ คืนกล่องแห้งว่าจัก อ้าว อายุจักปีนี่ ฮะ อายุจักปีได้เฮียนบ่ได้นี่ เฮียนมอใด
บ่ได้เฮียน
บ่ได้เฮียนนะ
เฮียนแต่ปจบแต่ป
จบแต่ปใด
จบแต่ประถม
จบแต่ประถม นางนี่เด้ก็จบประถมคือกันเบิดบ่
นั่นจะห้องห่วงเลย
ปใด
ปห้า
นี่ปห้าปห้า โอ้ นางก็จบแต่ประถม คือว่าเฮียนต่อนางนี่เด้ซะ
จบแล้วก็ออก
จบแล้วก็ออก จบประถมเลยจบมหนึ่ง
ประถม
จบปห้าโอ้ จบปห้าพากันออกแล้วโอ้ย คือเฮียนหน่อยแท้ บ่เฮียนฮอดมห้ามหกพู้น ผู้สาว สาวส่ำน้อยล้างถ้วย กลางแดดเด้ยพี่น้องเอ้ย
ว่าเราบ่วงบวงจอมจอมบวง
เอ ถิ่นสันได เอาพูดเอาไหนนะ
ได้ ได้น้อยเดียวนะ อีกนิดนึงก็เสร็จแล้ว
ซ้ำพักว่าบ่
เพื่อนเลย อ่ะ
ว่าอันนี้ก็บ่ล้างก็บ่โดด พัดพอมีแห้ง
ใส่สันไดได้ลายมันจะสิร้อน
คนพัดก็ส่งสีเบิดแห้ง
เลยอย่างเงี้ย เด้มันเริ่มห่มเลยเด้
พอมือเปื้อนใช่ปะ โอ้ยกูเอ้ยมาหอนนี่ก็ได้แต่หนู
ไปหมอเอามาล้าง
ยังว่าไล่ต่อไปมันต้องแตกโน่แตกเนี่ย เอาไว้นะเนี่ย
เอามือหุบปัดจึงจบ หมอตัวนั้นมา <laughs> พ่อเลยล่ะจะสิก็สิฟาดได้หรอกแต่
เอา
แต่ว่ามือหุกแบบนั้นแหละก็จบ อ่ะที อ้าว สาวสำหน่อยล้างถ้วย ปีหน้าก็เป็นสาวมีผู้บ่าว เบิดแล้วบ่ เอาไปเด้อ พี่น้องเอ้ย โอ้ย มาซอยเขาเจ้าล้างเนาะ ซอยตักน้ำให้เขาเจ้า ไปเอื้อยเราเฮ็ดเนาะบัดนี้ จักหน่อยยามมื้อแลงก็เมื่อ อีกสักพักหนึ่งก็เมื่อมา บรรยากาศ กะสิ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ นี่บรรยากาศ นี่เป็นเฮือนเอื้อยแล้วเนาะ เอื้อยไอวิน เอื้อยของ